คุณลองนึกภาพดูสิ ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง สามนักโทษ จอห์น แองกลิน คลาเรน แองกลิน น้องชายของเขา และแฟรงก์ มอริส วางแผนหนีออกจากคุก Alcatraz หรือที่เรียกกันว่า เดอะร็อก คุกที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่คุมขังที่ปลอดภัยที่สุดในโลก สร้างจากคอนกรีตและเหล็กกล้า ตั้งโดดเดี่ยวอยู่บนเกาะหินขนาด ยี่สิบสอง เอเคอร์ กลางอ่าวซานฟรานซิสโก ห่างจากฝั่งเมืองราว หนึ่งจุดห้า ไมล์ หรือประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ล้อมรอบด้วยน้ำทะเลที่เย็นจัด ซึ่งโดยประมาณว่า สิบ องศาเซลเซียส และกระแสน้ำเชี่ยวที่ไหลด้วยความเร็วสูงสุด หกถึงแปด นอต ซึ่งทุกคนเชื่อว่าไม่มีมนุษย์คนไหนจะฝ่ามันไปได้โดยที่ไม่ตาย แต่ทั้งสามคนนี้กลับท้าทายโชคชะตา หายตัวไปจากคุกแบบไร้ร่องรอย กลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของสหรัฐ มาดูกันดีกว่าว่าพวกเขาวางแผนยังไง ทำไมถึงเลือกเสี่ยงชีวิตแบบนี้ และชะตากรรมของพวกเขาในท้ายที่สุดเป็นยังไงกันแน่ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์จริง ที่อาจมีรายละเอียดเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรม การหลบหนี และสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตราย ซึ่งอาจไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมบางท่าน โดยเฉพาะผู้ที่มีความอ่อนไหวต่อเรื่องราวที่มีความรุนแรงหรือว่าตึงเครียด เนื้อหานี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความบันเทิงเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนหรือยกย่องพฤติกรรมผิดกฎหมายใดๆ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในช่วงนั้นโลกต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ หรือว่า Great Depression อเมริกาตกอยู่ในภาวะยากลำบาก คนนับล้านเนี่ยตกงาน บ้านเรือนถูกยึด ธนาคารล้มละลายกันเป็นแถว ในขณะเดียวกัน รัฐบาลได้ออกกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ สิบแปดหรือที่รู้จักกันในชื่อของ Prohibition ห้ามผลิตและขายแอลกอฮอล์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการแก้ปัญหาความเสื่อมโทรมทางสังคม แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคอาชญากรรมครั้งใหญ่ เพราะถึงแม้การดื่มจะยังไม่ผิดกฎหมาย แต่การหาเหล้ามาดื่มกลายเป็นเรื่องยาก ชาวบ้านบางคนนั้นถึงกับลักลอบต้มเหล้าเองที่บ้าน ส่วนพวกแก๊งมาเฟียก็ฉวยโอกาสที่ตั้งขบวนการลักลอบขายเหล้าเถื่อนและมันกลายเป็นธุรกิจที่ทำเงินมหาศาล เอฟ บี ไอ รายงานว่าในชิคาโกเพียงเมืองเดียวนั้น มีแก๊งอาชญากรถึง หนึ่งพันสามร้อย แก๊ง ค้าขายเหล้าเถื่อน ปืน และยาเสพติด เกิดการปะทะกันระหว่างแก๊งอย่างดุเดือด เช่นเหตุการณ์สังหารหมู่ในวันวาเลนไทน์ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ที่มือปืนของอัลคาโปน สังหารสมาชิกแก๊งคู่อริ เจ็ด คนที่กลางเมือง สถานการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆ ความเชื่อมั่นในรัฐบาลและตำรวจนั้นเริ่มสั่นคลอน คุกทั่วประเทศล้นไปด้วยนักโทษ ทั้งคดีเล็กและคดีใหญ่ รัฐบาลเลยตัดสินใจสร้างคุกพิเศษ เพื่อขังอาชญากรระดับหัวกะทิ Alcatraz ถูกเลือกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เพราะตั้งอยู่บนเกาะที่เข้าถึงยากและมีกำแพงที่สูง ระบบรักษาความปลอดภัยนั้นแน่นหนา และสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายทั้งจากธรรมชาติและการออกแบบ คุกนี้ไม่ใช่แค่ที่ขังคน แต่เป็นเครื่องมือลงโทษให้ชีวิตนักโทษนั้นทุกข์ทรมานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นักโทษต้องเผชิญกฎระเบียบสุดเข้มงวด เช่นห้ามพูดคุยกันในบางช่วงเวลา ถูกขังเดี่ยวในห้องมืดเป็นวันๆ ห้ามฝ่าฝืน และจะมีการนับยอดจำนวนนักโทษวันละ สิบสอง ครั้ง ถ้าจะหนีออกจากห้องขัง ยังต้องเจอหอคอยยามอีก หก จุด ที่มีไฟส่องสว่างตลอดทั้งคืน รั้วลวดหนามสูง ยี่สิบ ฟุต และสุดท้าย คืออ่าวซานฟรานซิสโก ที่การว่ายข้ามไปนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ เรามาทำความรู้จักกับตัวละครของแก๊งหัวกะทินี้กันดีกว่าฮะ แฟรงค์ มอริส ไม่ใช่คนธรรมดา เขาเริ่มก่อคดีตั้งแต่อายุ สิบสาม โดยขโมยของเล็กๆน้อยๆ ก่อนขยับไปคดีหนักขึ้น อย่างปล้นด้วยอาวุธ และค้ายาเสพติด เอฟ บี ไอ บันทึกว่าเขามี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ซึ่งถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะ เขาเคยหนีคุกมาแล้วหลายครั้ง รวมถึงตอนอยู่ที่คุกลุยเซียนาสเตท ซึ่งเขาใช้ความฉลาดวางแผนจนหลุดออกมาได้ แต่สุดท้ายเขาก็ถูกจับและถูกส่งไปยัง Alcatraz ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตอนนั้นเขามีอายุ สามสิบสี่ ปี โดยทางการเนี่ยมั่นใจว่าที่นี่แหละจะเป็นจุดจบสำหรับพฤติกรรมการหลบหนีของเขา ถัดมา จอห์น แองกลิน และคลาเรน แองกลิน สองพี่น้องจากครอบครัวเกษตรกรในฟลอริดา เติบโตมาในความยากจน ทั้งคู่เริ่มก่อคดีปล้นตั้งแต่ยังหนุ่ม จอห์นถูกจับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก จากการปล้นธนาคารในอลาบามา และได้รับโทษ สิบ ปี และถูกย้ายมายัง Alcatraz ในเดือนตุลาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และคลาเรนตามมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยโทษ สิบห้า ปีจากคดีเดียวกัน ทั้งคู่เคยพยายามหนีจากคุกมาก่อน แต่ทำไม่สำเร็จ โดยอายุของพวกเขาตอนที่ทำการหลบหนีนั้นอยู่ที่ สามสิบเอ็ด และ สามสิบสอง ปีตามลำดับ ด้วยความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของพี่น้องคู่นี้ รวมถึงการที่ได้อยู่ห้องขังติดกันของทั้งสามคน โดยแบ่งเป็นหมายเลขห้อง หนึ่งห้า สิบ หนึ่งห้าสอง และ หนึ่งสี่เจ็ด ทำให้ทั้งสามคนนั้นมีโอกาสวางแผนร่วมกันอย่างลับๆ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนที่คุกนั้นเงียบสงัด การหนีครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ใช้เวลาวางแผนเกือบปี ตั้งแต่ช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด พวกเขาค้นพบจุดอ่อนของคุกจากช่องระบายอากาศหลังห้องขัง ซึ่งเชื่อมไปถึงท่อระบายน้ำเก่าบนหลังคา ผนังคอนกรีตที่ถูกน้ำเค็มจากอ่าวกัดกร่อนมานานนั้นเริ่มเปราะ พวกเขาใช้ช้อนโลหะจากโรงอาหาร และตะปูที่ขโมยมาค่อยๆขูดผนังทุกคืนทุกคืน งานนี้ต้องใช้ความอดทนสูงมาก เพราะต้องขูดทีละนิดเพื่อไม่ให้ยามนั้นสงสัย รอยขูดถูกปิดด้วยกระดาษแข็งทาสีให้กลมกลืนกับสีผนัง บางครั้งใช้กระเป๋าเดินทางเก่าที่เจอในคุกมาบัง ที่เจ๋งกว่านั้นคือ พวกเขาทำเครื่องมือเจาะจากมอเตอร์พัดลมเก่าที่ขโมยมาจากห้องเครื่องยนต์ของคุก เสียงเจาะถูกกลบด้วยดนตรีที่เล่นทุกเย็นระหว่างช่วง ห้าถึงหกโมงเย็น ซึ่งเป็นช่วงที่นักโทษนั้นได้พักผ่อน พวกเขายังทำกล้องปริทัศน์จากท่อกระดาษแข็งและกระจกชิ้นเล็กๆ เพื่อส่องดูยามจากมุมอับ ทางเดินหลังห้องขังที่ไม่มีคนเฝ้ากลายเป็นโรงงานลับ ที่พวกเขาสร้างแพยางจากเสื้อกันฝน ห้าสิบ ตัว ที่ขโมยมาจากคลังเสื้อผ้า โดยใช้กาวจากโรงงานในคุกติดเสื้อเข้าด้วยกัน และเป่าลมด้วยปั๊มชั่วคราวที่ทำจากท่อโลหะ พวกเขายังทำไม้พายจากไม้ที่หักจากเฟอร์นิเจอร์ในคุก และหาวิธีเย็บเสื้อชูชีพจากนิตยสารเก่าที่มีในห้องสมุด และเพื่อหลอกยามตอนตรวจกลางคืน พวกเขาสร้างหัวปลอมจากกระดาษชำระ ผสมสบู่และยาสีฟัน แต่งหน้าให้เหมือนคนด้วยสีจากโรงงานในคุก ใส่ผมจริงที่เก็บจากร้านตัดผม โดยวางไว้บนหมอน พร้อมมัดผ้าขนหนูให้ดูเหมือนตัวคนที่นอนอยู่ ทางหนีสุดท้ายคือการปีนผ่านท่อระบายน้ำเก่าไปถึงหลังคา ซึ่งต้องงัดฝาช่องระบายที่หนักราว เก้า กิโลกรัมออก โดยทำน็อตปลอมจากสบู่ปิดทับไว้ให้ดูเหมือนว่ามันยังไม่เคยถูกแตะต้อง และแล้วก็มาถึงวันที่พวกเขานั้นหลบหนี ความโกลาหลได้เริ่มต้นขึ้น ในเช้าวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เวลาประมาณ เจ็ดโมงสิบห้า นาที ยามเดินตรวจตามปกติ เข้าไปเคาะที่ห้องขังของแฟรงค์มอริส แต่หัวปลอมหล่นลงพื้น ยามเนี่ยตกใจจนแทบช็อกฮะ คิดว่าเผลอฆ่านักโทษไปแล้ว แต่พอตรวจดูจึงรู้ว่าเป็นหุ่นหลอก สัญญาณเตือนนั้นดังลั่นในทันที คุกล็อกดาวน์เต็มรูปแบบ การค้นพบหัวปลอมอีกสามหัวในห้องของจอห์นคลาเรนและอันเลนเวส ยิ่งทำให้เรื่องวุ่นวายขึ้น อันเลนเวส เพื่อนร่วมแก๊งที่วางแผนด้วยกัน กลับหนีไม่สำเร็จ เพราะผนังที่เขาใช้ปูนซ่อมไว้นั้น แข็งตัวจนมุดออกไปไม่ได้ เขายอมสารภาพทุกอย่างกับผู้คุมเพื่อลดโทษ และบอกว่าเริ่มขุดตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช้อะไรบ้าง และวางแผนกันอย่างไร การค้นหาเริ่มต้นทันที เจ้าหน้าที่พบรอยเท้าบนหลังคา รอยงัดที่ช่องระบาย และอุปกรณ์ที่ทิ้งไว้ในโรงงานลับ เช่นเสื้อกันฝนที่เหลือ และเครื่องมือที่ประดิษฐ์ขึ้นชั่วคราว เอฟ บี ไอ ส่งเรือลาดตระเวนร่วมกับหน่วยยามฝั่งค้นหาในอ่าวเป็นวงกว้าง มีการใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจและตั้งจุดตรวจบนเกาะใกล้เคียงอย่างเกาะแองเจิลแต่ไม่เจอร่างหรือว่าแพของทั้งสามคนเลย สิ่งที่เจอนั้นมีแค่ชิ้นส่วนเล็กๆของยางที่ลอยมาเกยฝั่งในวันถัดมา แต่พิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นของพวกเขาหรือไม่ ไม่ถึงปีหลังเหตุการณ์นี้ Alcatraz ปิดตัวในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เพราะว่าโครงสร้างนั้นเริ่มพังจากน้ำเค็มและลมทะเล ค่าซ่อมแพงเกินไป รายงานของ เอฟ บี ไอ ระบุว่าจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นั้น มีนักโทษ สามสิบหก คนที่พยายามหนีถึง สิบสี่ ครั้ง ส่วนใหญ่ถูกจับหรือว่าตาย แต่สามคนนี้ยังคงเป็นปริศนาฮะ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าพวกเขารอดหรือว่าจมน้ำตาย ทฤษฎีแรกบอกว่าพวกเขาน่าจะพยายามพายแพไปที่เกาะแองเจิลซึ่งห่างจาก Alcatraz ประมาณ สอง ไมล์ แต่ เอฟ บี ไอ ชี้ว่าน้ำนั้นเย็นและกระแสน้ำแรง และแพที่ไม่มีหางเสือนั้นคงจะรอดยาก นักวิทยาศาสตร์ชาวดัตช์ทดลองในปี สองพันสิบสี่ ด้วยแพจำลอง พบว่าถ้าพายออกจากคุกตอนห้าทุ่มครึ่ง กระแสน้ำอาจพัดไปทางสะพานโกลเด้นเกต ไม่ใช่เกาะแองเจิล และถ้าตกน้ำแค่ สิบ นาที ก็อาจจะตายได้จากภาวะไฮโปเทอร์เมีย แต่ถ้าตายทำไมถึงไม่พบร่างล่ะ การค้นหาครั้งใหญ่นานหลายวันนั้นไม่พบร่องรอยเลย บางคนเชื่อว่าพวกเขาถูกน้ำพัดไปไกลถึงมหาสมุทรแปซิฟิก หรือว่าฉลามเนี่ยน่าจะกินร่างของพวกเขาไปแล้ว แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่ยืนยัน ทฤษฎีสองบอกว่ารอด หนังสือ Alcatraz The Last Escape โดยเคนวิทเนอร์ หลานของพี่น้องแองกลิน บอกว่าพวกเขานั้นเก่งเรื่องเอาตัวรอดตั้งแต่เด็กๆแล้ว เคยว่ายน้ำในแม่น้ำเย็นๆที่ฟลอริดา และอาจมีเรือมารับกลางอ่าว เฟรดบริซี่ เพื่อนเก่าที่เป็นนักลักลอบขนยา อ้างว่าเห็นพวกเขาในบราซิลปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และบอกว่ามีเครื่องบินเล็กพาไปเม็กซิโกก่อน ในปี สองพันสิบสาม จดหมายปริศนาส่งถึงตำรวจซานฟรานซิสโก อ้างว่าเป็นจอห์นแองกลิน โดยบอกว่าเราทุกคนรอดในคืนนั้น แต่เกือบไม่รอดเหมือนกัน โดยในจดหมายนั้นมีการให้ข้อมูลว่าแฟรงค์นั้นตายเมื่อปี สองพันแปด ส่วนคลาเรนตายปี สองพันสิบเอ็ด และตอนนี้เขายังอยู่แต่ก็ป่วยหนักพอดู ถึง เอฟ บี ไอ จะพิสูจน์ลายมือไม่ได้ แต่จดหมายนี้จุดประกายความหวัง ถัดมาในปี สองพันสิบห้า รูปถ่ายจากเคนวิทเนอร์ แสดงสองชายในบราซิล อ้างว่าเป็นจอห์นและคาเรนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ผู้เชี่ยวชาญด้านใบหน้าบอกว่ามีความเหมือนสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีรายงานว่าพวกเขาไปงานศพแม่ในฟลอริดาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยปลอมเป็นผู้หญิง โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแอดก็คิดว่าพวกเขานั้นน่าจะรอดนะฮะ การหนีครั้งนี้พิสูจน์ได้ถึงความฉลาดและความกล้าของทั้งสามคน ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าพวกเขาตายหรือไม่ แพยางและไม้พายนั้นอาจช่วยให้ฝ่าน้ำไปถึงฝั่งได้ โดยเจฟฮาร์ปจากสื่อ ซี บี เอส บอกว่าคนว่ายน้ำข้ามอ่าวนี้ได้ทุกปีในไตรกีฬา ทำไมสามคนนี้จะทำไม่ได้กันล่ะ ถึงจะยังเป็นปริศนา แต่หลักฐานอย่างจดหมายและรูปถ่ายชี้ว่ารอดมากกว่าตาย พวกเขาอาจหนีไปใช้ชีวิตเงียบๆในอเมริกาใต้ กลายเป็นตำนานที่คนทั้งชื่นชมและหวาดกลัว และคุณล่ะฮะ คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจบลงยังไง และก็จบลงไปแล้วนะครับ กับ Escape from the Rock หนีใต้ Alcatraz ปริศนาการแหกคุกเขย่าโลก เพื่อนๆฟังจบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คิดว่าทั้งสามคนนั้นรอดหรือเปล่า อย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ทั้งช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนการทำพฤติกรรมดังกล่าว และไม่ส่งเสริมให้กระทำการใดๆ ที่ผิดต่อกฎหมายนะครับ เราขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ